อ่ะกลับมาที่ประเด็นหลักประเด็นหนึ่งก็คือที่คุณทักษิณได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะ
อันอันนี้คืออยากรู้ว่าเขาแต่งตั้งแล้วใช่ไหม
เอิ่มมันมีการทาบทามแล้วก็มีการตอบรับแล้วล่ะค่ะเพราะว่าคุณ
แต่ขึ้นอยู่กับคุณทักษิณจะตอบรับ อ๋ออ๋อตอบรับแล้วเหรอ
อันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียเนี่ยมีการแถลงในตอนที่ พบกับคุณอุ๊งอิ๊งคือคุณคุณแพทองธารนายกเนี่ย
อืม
เป็นแขกอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะก็ในระหว่างการแถลงเนี่ยเขาก็คุณอันวาก็บอกว่าบทบาทที่ปรึกษาของคุณทักษิณจะเป็นแบบไม่เป็นทางการ
อืม
ร่วมกับที่ปรึกษาจากสมาชิกอาเซียนประเทศอื่นๆค่ะเราก็บอกว่าผมขอขอบคุณที่ตอบรับตำแหน่งนี้แปลว่าคุณทักษิณรับแล้วนะ
อืม
เพราะเราต้องการประสบการณ์จากรัฐบุรุษเช่นท่านเขาใช้คำว่า statesman ก็คือถือว่าคุณทักษิณเป็นรัฐบุรุษนะคะ
มาเลเซียตั้งให้นะคะ
ใช่ก็อันนี้เป็นการพูดระหว่างการแถลงข่าวร่วมกับนายกของไทยค่ะ
อืม
ก็ก่อนหน้านี้ในอาเซียนเนี่ยคุณทักษิณเหมือนกับว่าเสนอตัวมีบทบาทนะคะที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในพม่าอืมก็เลยอาจจะไม่รู้ว่าถูกเลือกเพราะว่าเรื่องนี้หรือเปล่านะคะแต่ในฐานะประธานอาเซียนที่คุณอันวาอิบราฮิมเขาจะดำรงตำแหน่งในปีหกแปดเนี่ยเขาก็จะต้องดูเรื่องที่เป็นปัญหาหลักๆของอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานการณ์ในพม่านะคะอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งชายแดนในสามจังหวัดภาคใต้ของไทยด้วยก็ได้ถ้ามันลิงก์กับมาเลเซีย แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องเชิงเศรษฐกิจต่างๆอาจจะเป็นเหตุผลให้เลือกคุณทักษิณแต่คิดว่าน่าจะมีความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยแหละก็คือ
อืม
เหมือนคุณทักษิณเนี่ยตลอดช่วงเวลาที่หายไปจากเมืองไทยเนี่ย ไม่เคยหายไปจากซีนการเมืองระหว่างประเทศ
คือก็
ยังคง keep connection
ใช่ใช่ใช่ก็เรียกว่าเอ่อจากจากคนที่เรียกว่าเป็นเป็นคนที่เป็นระดับประเทศ
ค่ะ
พอออกไปก็กลายเป็นระดับ world class ไปเลยนะ
อ่า
อ่าคือความน่าสนใจคือเป็นเป็นอดีตนายกเป็นนายกที่ถูกรัฐประหาร แล้วก็ต้องลี้ภัยทางการเมืองซึ่งแบบมันก็อยู่ในความสนใจ
ค่ะ
นะคะของของบรรดานานาประเทศด้วยไงแล้วก็
ค่ะ อืมอืมอืม
ตัวท่านเองก็ก็ไม่ได้อยู่เฉยใช่ไหม
คือมีบทบาทของนักธุรกิจด้วยแหละเนื่องจากว่ามีทุนเนอะเวลามันมันก็เป็นกุญแจที่เปิดประตูไปคุยกับผู้นำประเทศต่างๆด้วยแหละเวลาที่
เดินทางไป ใช่ใช่ อ่า ใช่ ใช่นั่นแหละ
อาจจะมีแผนอยากลงทุนประเทศนี้อย่างง้นอย่างนี้
อืม
สนใจนวัตกรรมใหม่ๆอะไรก็คือมีเรื่องให้คุยกันตลอด
แล้วก็แล้วก็ขายปล่อยไอเดียออกมาตลอดนะซึ่งคนมันก็มันก็เป็นการ
ค่ะ
ทำให้คนมองเห็นวิสัยทัศน์อ่ะ
เหมือนที่ตอนนั้นคุณแพทองธารไปเล่าที่
อืม
Forbes อะบนเวที Forbes อะที่บอกว่าเวลาเจอผู้นำประเทศอื่นๆน่ะ
อือฮึ
เขาก็จะถามถึงคุณพ่อ
ใช่ใช่
เราก็ถามถึงคุณอา
อ่าฮะ
อ่า
นั่นแหละนะคะ
ก็คุณทักษิณก็ยังอยู่ในแวดวงนะคะ